ตอนนี้นำโชครู้นะครับ ว่าเราถ่ายวิดีโอเขาอยู่ ดูเขาไม่เล่นเลยครับ เมื่อกี้เขาเล่นอายกลก็ไต่ไอ้ผ้า ก็ไต่ผ้าม่าน
อายากลเหรอ
เอออายกลเขาเล่นอายกลก็ไต่ผ้าม่านนะครับ
ใช่เหรอ
ตอนนี้ อืม คอยดูคอยดูนะครับ
มายากลไม่ใช่เหรอ
มายากลนั่นแหละ เรียกไม่เป็นก็เรียกอายกล ดูดูดูครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ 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 ตอนนี้ นำโชคกำลังทำรู้ดีนะครับ ตอนนี้รู้ว่าเราถ่ายวิดีโอครับ ดู ดู นนนนนน เท่าเท่าเราเท่าเราไม่ยกกล้องนะเขาจะรู้ทันทีเลยว่าเราไม่ได้ถ่าย ถ้าเราปิดกล้องนะเขาจะรู้ทันทีเลยแล้วเขาจะไม่เล่น ถ้าปิดกล้องปุ๊บเขาจะเล่นทันทีเลย แต่ถ้าเปิดกล้องดูดิดู ดูดูความ อย่างกับอย่างกับเด็กแบบเด็กประมาณเด็กเก้าขวบอะรู้ภาษาพี่น้อง นั่น เขาอยากเล่นนะเขาไต่ผ้าม่านได้ เขาเอาเล็บเกาะ เล็บเกาะไต่ขึ้นไปแล้วก็ไต่ลงมา นั่นไม่ไม่ทำแล้ว ไม่ทำแล้วพี่น้องไม่ทำแล้ว เขาไปแล้วนำโชค
เดี๋ยวไปถ่ายใกล้เอ้ย
ตัวนำโชคนี่นี่นี่
เฮ้ย
มาแล้วไปแล้ว ไอตัวนำโชค